สวัสดีนะคะ ไม่ได้อ่านพระสูตรนานเลยนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับอ่านพระสูตรหลายวัน วันนี้เราก็มาต่อกันนะคะ พุทธวจนะเรื่องกรรมนะคะ ก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ ก็จะพยายามอ่านให้ดีที่สุด เหตุเกิดของความทุกข์นะคะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อานนท์ ตามที่สารีบุตรเมื่อตอบปัญหาลักษณะนั้นเช่นนั้น เชื่อว่าได้ตอบโดยชอบ อานนท์ ความทุกข์นั้นเรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่อาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้น เรียกว่าปฏิจจสมุปปธรรม ความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเล่า ความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ ผู้กล่าวอย่างนี้แล เชื่อว่า กล่าวตามตรงที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง แต่การกล่าวโดยถูกต้องและสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ควรถูกติไปด้วย อานนท์ ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมที่ทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นกระทำให้ แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ต้องอาศัยผัสสะ เป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง ด้วยผู้อื่นทำให้ด้วย แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะ เป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอน เรื่องกรรม พวก ใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเองหรือ ใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้ก็ตาม แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ ต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้อยู่นั่นเอง ลาทะ ความพอใจอันใด ราคะอันใด นันทิอันใด ตัณหาอันใด มีรูป มีเวทนา มีสัญญา มีสังขารทั้งหลาย และ ใน วิญญาณ การติดตามแล้วคล่องแล้วในสิ่งที่นั้นๆ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่า สัตว์ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินซึ่ง วิญญาณ นาหาร พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ ถ้าเราได้ กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็น ปัญหาในข้อที่ควรถามขึ้นมาว่า ก็ใครเล่าย่อมกลืนกิน ซึ่งวิญญาณอาหาร พระเจ้าข้าดังนั้น ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเรา ผู้มิได้กล่าวอย่างนั้น เช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรเล่าหนอ ดังนี้แล้ว นั้นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป ขออนุญาตลงคลิปนะคะ